มีเพียงเธอแค่คนเดียวให้ฉันข้างใครเธอคนเดียวอิสริยา เฮ้เฮ้ ก็ฉันมีเธอเป็นตัวเป็นตนให้คิดง่ายๆแล้วใครจะ
โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในอนิเมะไม่อนิเมะดิโอ้ทำไมชอบอนิเมะวะ เฮ้ย Pet Catcher นะครับก็ขอโทษนะครับเมื่อกี้ พูดชื่อ map ผิดอีกแล้วนะครับ ก็นี่นะครับผมทำ quest มาถึง quest ที่ 30 แล้วนะครับสำหรับ quest ของเจ้าเอเลี่ยนนะครับผมพาไปดูแล้วนะ อันนี้จะเป็น quest ที่อยู่ด่านสุดท้ายนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถมาทำ quest ได้เลยนะครับ ก็ ผมว่ามันค่อนข้างจะทำนานอยู่นะครับ อันนี้ก็คือ 15 quest แรกนะครับ เนี่ยเห็นไหม15 quest เราจะได้เป็นอันนี้นะครับ นี่ก็คือเป็น perfect cube นะครับ แล้วก็จะมีพวกน้ำผลไม้สมุดรี2เล่มนะครับ แล้วก็สมุดเวล4ไปเวล5นะครับ ส่วน 30 quest นะเราจะได้เป็นUniversal Sentinel นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลย ก็ให้เพื่อนๆมารับ quest ที่เจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปทำ quest ให้มันเสร็จ ผมว่ามันค่อนข้างจะไม่ได้ ผมว่ามันไม่ได้ทำยากเลยนะครับ quest แต่ละ quest ก็คือส่วนใหญ่มันทำนานมากกว่าเนาะ มันจะมีให้จับพวก common ตกปลาอะไรเงี้ยส่วนใหญ่มันจะ ค่อนข้างจะทำนานนะครับไปเดี๋ยวเราไป ตี slime ตัวสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับ จะได้อันนี้สักที เราจะได้หลุดพ้นจาก quest นี้สักทีนะครับ คือมันทำค่อนข้างจะนานเลยนะครับ จริงๆก็ ไม่ใช่ค่อนข้างจะนานนานมากนะครับ หนึ่งหยอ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 ง ถ้าเริ่มมันเหลือครึ่งมันจะทำให้เราตีมันไม่ได้นะครับ อันนี้ยังตีได้อยู่นะ ชิวๆนะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าเริ่มมันเหลือครึ่งเราจะทำให้เราตีไม่ได้ครับ อันนี้มันจะเป็น โหมดอมตะก่อนนะ แบบเดียวนะครับเดี๋ยวมันก็คืนสภาพแล้วนะ นี่กลับมาสภาพเดิมนะครับ บอสลานี่ผมว่าตีค่อนข้างจะง่ายนะครับ เชลเชลเลย เดี๋ยวนี้มันทำให้ทำตัวใหม่ด้วย นั่งทำเป็น shiny นะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว โอ้ย ticket เต็มเลยนะครับ ตีบอสเยอะเกินนะครับ ตีจน ticket เต็มไปเลย โอเค นี่นะครับสำหรับของนะครับ ก็จะมีเป็น perfect cube ตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นไอ้ mastery reroll มันเป็น reroll ชื่ออะไรอะ นะครับอันนั้นครับ แล้วก็เป็นพวกไข่พวกนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะเอาไข่เก็บไว้เปิดไอ้รออัปเดตหน้านะครับ เพราะว่าอัปเดตนี้มันอาจจะใช้ได้ไม่ยาวนะครับ ถ้าสมมุติเราได้พวก secret มานะครับ แต่ อาจจะไม่ได้นะครับ โอกาสได้ secret จากไอ้ไข่ ใบนี้มีอยู่ 5% นะครับ ใบนี้ นี่ครับ มันจะเขียนบอกอยู่เห็นไหม โอกาสออก 5%เป็น secret นะครับ ไปเดี๋ยวไปรับตัวซะหน่อย โอ้โห หนึ่งขอยกเลิกใช้ทั้งหมดก่อน ผมขอถ่ายรูปเป็นนิดหน่อยไว้เก็บไว้ทำปกคลิปเนี่ยนะครับนี่นะ น่ามีอะไรละรับเลยนะครับโอเคครับได้ตัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูหน้าตามซะหน่อยสิเชโด ตึงตัวที่ 4,295 นะครับโอเคก็ ตอนนี้มี 4,000 ตัวสำหรับตัวนี้มามันมากี่วันแล้วอะ ผมจะพูดอีกเรื่องนึงก็คือตัวนี้นะครับมันจะอยู่แค่1อาทิตย์นะครับ quest มันนะก็ให้เพื่อนๆรีบๆไปทำแล้วกันนะครับ ที่ขอกัน อัปเดตมากี่วันแล้ว อัปเดตมาวันที่9นะครับตอนนี้มา2วันนะครับพรุ่งนี้ก็วันที่3นะครับอันนี้อยู่7วันนะครับวันบิ๊ก เดี๋ยวเรามา ให้เอาของอาหารมันสักหน่อยนึงนะครับ เชโดตัวตึงจัดจากนี่ปิดนะครับขอถ่ายรูปทำปกเลย เหมือนเดิมนะครับ อันทิวเลเวลนะครับใส่จนกว่าจะ เลเวลหนึ่งผมใส่ให้มันเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคนะครับไปเราไปทำอย่างอื่นกันต่อ เดี๋ยวปลดนี้มันสักหน่อยนะครับปลดชาม มันจะไม่ไปใช้นี่เลยเอาไปใช้นี่กันดีกว่าไหมเอาไปใช้นี่ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยปลดชามทีเดียว มา ทีละอันแล้วกันนะครับผมไม่ค่อยจะถูกใจกับไอ้อันทิวใช้นี่นะครับ ทำไปแล้วมัน ไม่น่ารักกับผมนะครับ อันนี้คือมันคนกี่รอบวะ โอ้โหติดแล้วนะครับนี่นะครับผมใช้ไปกี่อันไม่รู้นะครับแต่ก็ ติดแล้วทำไมชื่อไม่ขึ้นขึ้นแล้วนะครับ โอ้โหเท่กว่าเดิมเยอะนะครับบอกเลยตัวนี้แคปอีกรอบนะครับ เรียบร้อยนะครับ ครั้งนี้มันจะไม่เหมือนครั้งที่แล้ว เชี่ยเท่เกินเท่เกินพ่อหนุ่ม โอเคไปเดี๋ยวเราทำ charm ต่อเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ที่เป็น charm ดีๆก็เห็นเขาใช้กันก็จะเป็น Deadly แล้วก็ไอ้ Final Stack นะครับเนี่ยไอ้ Deadly แล้วก็จะเป็น Final Stack กับ Critical นะครับ ซึ่งผมใส่ไปแล้วผมรีเอานะครับ มีเกมเมอร์มาซึ่งเกมเมอร์ไม่ได้ใช้นะครับ มาเราจะมารีจนกว่ามันจะได้แบบพวก ไม่ต้องผมขอดูบ้างนะครับว่าผมขาดอะไร ที่จริงก็ Final Stack มี5นะครับเอาเป็น Final Stack 2 3 ก็โอเคนะครับ สัก3แล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องใช้เยอะเนาะ มา ทำกันเลย อะไร Lifesteal ไม่เอาแล้วนะครับก็คือตอนนี้ Lifesteal ไม่ได้ใช้แล้วนะ หา Final Stack หรือ Critical ใช่ไหม Critical หรือ Final Stack Final Stack เนาะ เดี๋ยวมีน้อย ใช่ Final Stack ไปไหนแล้วอ๋อผิดอันนะครับตรงนี้ คี อึ๊บ final ล่ะ Final Stack 1ไม่เอาสิ มันจะมีอยู่ Final Stack 3อะ คี3นะครับอันนี้ก็ทำให้เราสบายขึ้นมาเยอะเลยนะแต่ มอ Final Stack มันหายากกว่า ซึ่งโลผมมีเยอะนะครับผมได้เรื่อยๆอยู่แล้ว ปุ้งปุ้งปุ้ง เดี๋ยวผมจะเล่นคลิปให้เลยนะครับจนกว่ามันจะได้เลยนะ Lifesteal Final Stack มี4อันนี้คือจะไม่เสียคีไง คี5แล้วนะครับตอนแรกจะเร่งคลิปคือตอนนี้ไม่อยากเร่งแล้วนะครับเพราะว่า อาจจะไม่จำเป็นแล้วเนาะ เดี๋ยวเราเอา2อันด้านล่างออกแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราทำเป็นตัวตีบอสไปเลยเลยนะ เดี๋ยวใส่ Deadly เลยนะครับ Deadly เลย ทำให้เป็น Deadly 4โอเคแล้วก็เดี๋ยวเอา Final Stack ยัดเลยนะครับ ถึงจะเสียดาย Final Stack ก็เถอะ ซื้อมาอันละ10 billion เลยนะครับมันค่อนข้างจะ แพงอยู่นะไอ้ชิ้นนี้ มาเราใช้ให้มัน แปลงร่างกันเลยแล้วกันนะครับไปเลย เรียบร้อยนะครับก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตอนนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดสำหรับผมตอนนี้นะ ห่างกับตัวนี้ก็2เท่านะครับแต่อันนี้มันมี looting ไงเดี๋ยวผมจะไปเอาออกนะครับโอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปดูอะไรกันดี ไปดูไอ้อันนี้กันหน่อย นี่นะครับ Black Market ก็ตรงนี้มีขายของดีนะครับเนี่ยมาซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยไอ้พวกของเนี่ย จะเป็น10 billion อะไรเงี้ยอันนี้ดีนะครับเนี่ยอันนี้แต่ผมว่าผมไม่ต้องใช้แล้วนะครับตอนนี้น่าจะมี ทีมปลาผมมันน่าจะเก่งแล้วนะครับตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราพูดเกี่ยวกับอะไรกันต่อดี เกี่ยวกับการทำ stat ที่ผมเคยบอกไปนะครับตอนนี้ stat ที่ดีที่สุดตอนนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับช่วงแรกๆเนี่ยผมว่าเป็นไอ้ lifesteal ที่ค่อนข้างจะดีนะครับช่วงแรกๆนะ ก็ให้ทุกคนใช้เป็น lifesteal ช่วงแรกๆแล้วเดี๋ยวถ้าหลังๆมีเริ่มมีของนะครับให้มันเปลี่ยนมาเป็นใช้อันนี้นะครับเพราะตัวเราจะเริ่มตีแรงขึ้นเรื่อยๆเนาะเราก็สามารถเปลี่ยนมาใช้ตรงนี้ได้เลย อันนี้มันจะทำให้ damage เพชรเราคูณ 1.5 นะครับหลังจากที่เลือดบอสเหลือ 50% ต่ำกว่า 50% นะครับแล้วก็อันนี้จะ เพิ่ม cri นะครับเป็น multi cri นะครับเพิ่มเป็น 1.7 เห็นไหมตอนนี้เป็น 2.175 นะครับ 1.75 นะครับโอเค ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปไอ้สุ่มไข่อีกทีตอนอัปเดตหน้ากันนะครับโอเค สำหรับตอนนี้ตัวที่ควรหานะครับที่ผมแนะนำเลยก็คือจะเป็นตัวที่มันต้องไปเต้นมินิเกมเอานะครับ เดี๋ยวไปดูสักหน่อย มันไปเต้นสักรอบหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาน่าจะ not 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 อะไรไม่รู้นะครับ อ่ะนี่นะครับตัวนี้นะครับ1 ใน 5,000นะครับตัวนี้ก็คือจะ นั่นดีเลยแล้วก็ตัวที่แนะนำที่เอาไปเล่นนะครับก็แนะนำเป็นตัวเกมเมอร์นะครับนี่เกมเมอร์ มันจะ มันบอกว่าถ้าเอาตัวนี้ไปเล่นอ่ะเวลาเอาตัวนี้ไปเล่นนะครับมันจะเพิ่ม 1.25% ที่ได้ Legendary นะครับก็เพิ่มไปนิดนึงก็ไม่ได้เยอะมากแต่ก็ไม่ได้น้อยมากนะครับ ถือว่าเพิ่มนะครับอ่ะก็จำไว้ว่า มันเล่นยังไง เราก็ค่อยกดตามนะครับ อันนี้โอกาสมันจะออกง่ายกว่าไอ้ทะเลทรายนะเพราะว่าอันนี้มันจะได้รอบละกี่อัน5 อันหรือ6 อัน เจดง นี่ครับเราผมชอบมาพลาดอัน6อะไรวะซ้ายขวาซ้าย นี่ครับชอบลืมนะครับซ้ายซ้ายขึ้นซ้ายขึ้นขวาซ้ายซ้ายขึ้นซ้ายขึ้นขวา โอเคได้นะครับ คือผมเล่นมาไม่รู้จะกี่รอบแล้วมันไม่ได้สักทีนะครับมันออก ยากเกินไปนะครับตัวเนี้ย โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะเป็นมินิเกมนะ มันก็เก่งนะครับเก่งกับไอ้ตัวเนี้ย <laughs> เก่งตัวตะวันหกผมอะ เฮ้ยอย่าเก็บ ticket อย่า ไม่นะลูกพ่ออย่าบินมา ticket เต็มนะครับ นี่ตรงนี้มันจะมีเป็น 12,000นะครับอันนี้มันจะเขาน่าจะหาง่ายกว่าอันเมื่อกี้เนาะ โอเคก็ลองหาอันนี้กันดูก็ได้นะครับหรือว่าจะทำอันนู้นก็ได้ ถ้าจะให้ดีผมว่าเป็นแนะนำไปหาอันนู้นเลยแล้วกันนะครับอันนู้นมันจะดีกว่านะครับโอเค